สวัสดีครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับพามาดูกองทัพนะครับกองทัพ เตรียมพร้อมกางปีกนะครับโบยบินไปสูบน้ำนะครับจำนวน3คันนะครับเตรียมกางปีกเตรียมจะบินแล้วนะครับ เตรียมส่งงานอาทิตย์หน้านะครับเป็นของหน่วยงานราชการนะครับที่จะเอาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในการใช้ในที่สาธารณประโยชน์นะครับตัวนี้เป็นขนาด2นิ้วขนาด2นิ้วครับขนาด2นิ้ว ปั๊ม2นิ้ว750วัตต์นะครับ750วัตต์พอดีเพิ่งประกอบเสร็จนะครับทีมงานเพิ่งประกอบเสร็จวันนี้นะครับยังไม่ได้เดินสายไฟนะครับ ปีกพับลงด้านข้างนะครับปีกพับลงด้านข้างทั้งสองข้างแล้วก็มีตัวล็อกนะครับมีตัวล็อกให้ มี จุดที่เรียกว่าเป็นที่กรอกน้ำนะครับกรอกน้ำให้นะครับเป็นจุดที่มีกรอกน้ำให้ทุกคันเลยนะครับเวลาตอนที่ติดตั้งใหม่ๆเนี่ย ก็ปิดวาล์วด้านหน้านะครับปิดวาล์วด้านหน้าแล้วก็เปิดวาล์วสำหรับกรอกน้ำนะครับมีอำนวยความสะดวกไปให้ลูกค้าด้วยนะครับไว้ตอนกรอกน้ำนะครับ เวลากรอกน้ำเต็มก็ปิด วาล์วด้านบนแล้วก็เปิดวาล์วด้านหน้านะครับแล้วก็ยกเบรกเกอร์เลยเดี๋ยวจะมีเบรกเกอร์ให้ด้วยอันนี้ทางหน่วยงานได้สั่งพิเศษเข้ามาก็คือเป็นมาตรวัดน้ำนะครับเพื่อที่จะดูความคุ้มค่าความคุ้มทุนนะครับก็ใส่มาตรวัดน้ำไปให้ด้วยนะครับตัวนี้ เป็นแผ่น340วัตต์ครับ340วัตต์ของซาโก้นะครับของซาโก้ล้อขนาด17นิ้วนะครับล้อ17นิ้วล้อหลังหมุนได้360องศาครับแล้วก็ ในส่วนของการพับปีกนะครับพับปีกง่ายครับแล้วก็มีการล็อกได้ด้วยนะครับพับปีกนะครับพับปีกก็พับลงด้านล่างได้เลยนะครับพับลงด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็มีที่ล็อกนะครับฟืบ พับปีกลงมาเลยนะครับแล้วไปเกี่ยวอีกด้านหนึ่งนะครับ เอาไปเกี่ยวอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับเพื่อเป็นการล็อกแผ่นนะครับ ตอนล็อกมาก็พับมาไขว้กันนะครับเพื่อเป็นการล็อกแผ่นไม่ให้แผ่นกระพือนะครับไม่ให้แผ่นกระพือตอนเข็นนะครับไม่ให้แผ่นกระพือนะครับแล้วก็แผ่นจะไม่ได้รับความเสียหายนะครับก็คือเป็นตัว ค้ำแผ่นไว้นะครับเป็นตัวล็อกแผ่นด้วยไม่ให้แผ่นกระพือตอนเข็นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็ล็อกมาแล้วก็ มาไขว้กันเหมือนกันนะครับล็อกทั้งสองข้างนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการเข็นนะครับแผ่นจะได้ไม่กระพือนะครับแล้วก็ไม่เกิดความเสียหายนะครับกางปีกก็กางออกไปค้ำได้เหมือนกันนะครับค้ำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ออกแบบไว้เผื่อด้วยนะครับตอนที่เอาไปใช้แล้วเข็นเดินทางครับเพื่อป้องกันแผ่นกระพือด้วยนะครับอันนี้ก็ออกแบบไปให้นะครับเพื่อ สร้างความอำนวยสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ หรือท่านใดที่ต้องการทำเป็นระบบนะครับที่จะเอาไปใช้ในบ้านได้ด้วยนะครับชุดนี้นะครับสามารถใช้ ชุด control ที่เป็น MPPT แล้วก็เอาไปชาร์จไฟใช้ในบ้านได้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้ตู้เย็น นะครับใช้ในบ้านตู้เย็นทีวีพัดลมเครื่องซักผ้าได้สามารถสั่งเพิ่มได้ครับทำเป็นชุดเดียวกันหรือคันเดียวกันก็ได้นะครับเอาไปสูบน้ำได้ด้วยใช้ในบ้านได้ด้วยนะครับเพราะว่า charger ที่เป็น MPPT นั้นจะรับแผ่นในการอนุกรมกัน3แผ่นอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงกับสเปคปั๊มน้ำของตัวนี้เลยนะครับก็คือ750 วัตต์นะครับเอาไปใช้ ในการลดค่าใช้จ่ายนะครับที่แต่ละอบต.ในพื้นที่จะได้รับกันในช่วงอาทิตย์หน้านะครับจะเป็นอบต.อะไรบ้างนั้นก็ติดตามนะครับในช่วงต่อไปนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ยินดีบริการทุกท่านครับที่ สนใจนะครับแล้วก็อุดหนุนสินค้าของทางร้านมาโดยตลอดนะครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ครับยินดีบริการทุกท่านครับ